สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ เตียงเตียงนี่เรามาดูกันครับผม ว่าพวกเด็กดื้อจอมซนทำอะไรกันนะครับผมนะ นี่เล่นน้ำเย็น เล่นน้ำ นี่ครับหลังจาก ได้ซอยคอกันไปคนละเส้นอย่างสวย การสงบสงเงียมเตรียมตัว ใช่ไหมบุญรอด อะ อะ บุญรอด เอ๊ะ สงบสงเงียมเจียมตัวเลยเนาะ เออไม่ดื้อเลยกินอิ่มกินเยอะครับ แล้วตรงนี้กับผลงาน อ่ากับ เอฟ ซี ดูอ่านี่ผลงานชิ้นล่าสุด ของบุญรอด อืม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ชิ้นโบแดง อืม อืม แล้วก็ยังมีติ่งเศษมาให้ลุงเดียเห็นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอฟ ซี ผลงานชิ้นโบแดง แล้วก็ปูนครับผม ปูนตังอยู่กระสอบนั่นก็เลือกครึ่งนึงครับ ปูนนี่จะเป็นผลงานของดีๆครับ และ เอฟ ซี บางตานว่าทำไมถึงกั้งไว้ในในกรงหลามโซ่น้องเลย กา เอฟ ซี ดูครับนี่ปูนอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ อ่า ลุงเดียเพิ่งล้างทำความสะอาดไปนะครับผมอ่านะยังมีเศษอยู่เลยครับ อ่าอันนี้โดน โดนให้ไปไปไป ไปพักนึงครับ แล้วก็ฉีดน้ำให้เล่นน้ำกันกาการนี่บายตัวกับไม่ร้อน รับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อืม อืมดูครับ ใช่ไหมน้อง อะจุดไหม จุดเบอร์ไหม จุดเบอร์เนาะ ต่ำเฉียงนั่นนั่นนั่น แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้เรื่องกับพูดรู้เรื่องทุกอย่าง อ่า ดูพุง อ่า นี่ <laughs> มาเล่นกันดีกว่าไปไปไป ไปไปโอเคโอเคเร็วไปไป ไปไปน่านี่นะครับจีน่าน่าน่านู่นนู่นนู่น บอกว่าไปหมู่วันรีไปไปแล้วนะครับผมนะ ไม่ได้ใต้คลิปให้ดูนะครับผมนะ พอดีน้องร้อนเกินกับรีบกับไปกับปีนิโอนะ ลุงเดียไปส่ง อ่า พอกลับมาถึงกันนั่นนะครับได้เรื่องเลย ใส่ยางฉีดน้ำเรียบร้อยครับผม ไปไปไปลุกเลยไปไป ไป ไปไป นั่น นั่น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 อะไร อะไร อะไร อะไรกัน อะไปไหน ไปไหน หืม ไปไหนกัน อืม ยังไง หืม อืม อันนี้ทับมันนะครับเพราะกรงสู้แรงก็ไม่ได้นะครับ อืม ยังไง ยังไง หืม ยังไง เอาไป ไปไป โอ้โหดูดิครับ ดูดิโอ้ย ไอ้ง่วงทันทีโอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังไง ฮะ นอนที่พื้นนี่แหละฉีดฉีดน้ำไปช่องสามรอบแล้วนะครับผมเนาะ นะ อากาศมันร้อน นะ ไม่ต้องไปเล่นที่ไหนนะ ไอ้ รูเรือง รูเรืองหมด อืมนี่ทำไมอ่ะ ทำไม อืม ทำไมอ่ะอืม ก็รู้ ก็รู้ว่าลุงเดียมึงไม่ปล่อยครับนอนต่อ เนี่ยเล่นน้ำดูนี่ครับผม ไม่ต้องกลัวครับปอดบวมไม่บวมนะครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ซึ่ง เอฟ ซี บางท่านว่าห้ากาบานะครับผมเลยว่า ใส่น้ำมาให้เขานะครับ เขาไม่ลงเล่นนะครับลุงเดียเอาใส่ให้แล้วนะครับผมเนาะ ตั้งซ่องตัวกับตั้งดีดีตั้งบนรถครับผมแต่ถ้าเป็นว่าชีดน้ำกับสายยางแบบนี้เขาเล่นครับผมแต่ถ้ากาบาก็ตั้งไว้แบบนั้นแหละครับก็ไม่เล่น ครับ ตั้งไว้ก็เขาไม่เล่นนะครับผมเนาะ ที เอฟ ซี แนะนำมาขอบคุณมากครับผม อ่า ลองหมดทุกวิธีแล้วครับผม แต่ถ้าเป็นชีดน้ำหรือว่าปล่อยให้เขา เดินเตี๋ยวแหละครับไปเจอน้ำใน ในบ่อหรือในซ่าได้เป็นนี่คือนั่นคือเขาจะลงเล่น แต่ถ้าเป็นกระบาไส้นะครับมีนะครับกระบาไม่ใช่ไม่มีเนาะ ก็ไม่เล่นครับ ซึ่งก็เลยลุงเดียต้องใช้วิธีแบบแบบชีดเอาครับผม นะครับเปิดสายยาง อ่าตรงนี้เจอปัญหาแล้วครับสายยาง เอามาตั้งไกลไม่ได้นี่ทุกอย่างต้องห้าง รัศมีสองนอนี้หมดครับผม แม่นกัดเลย อ่า ตึง เอฟ ซี ดูครับ มี เอฟ ซี ตันนึงนะครับแกอยู่ชลบุรีหรือว่าอยู่ไหนนะครับที่แกส่งตัวสแตนเลสมาได้มานะครับ เพราะว่าเป็น อ่าพลาสติกนี่คือมันกัดเรียบร้อยหมดนะวันก่อนที่แกเห็นนะเนาะ อ่าตึงพอเป็นสแตนเลสครับ เอฟ ซี ดู อ่า เอฟ ซี ดูครับผม อืม อ่าครับ เอฟ ซี อ่าตึงใจทำแบบ <laughs> ใจใจวัสดุแบบไหนครับ เอฟ ซี อ่าดูเอาเองครับอ่า อ่า เอฟ ซี ดูอ่า นะครับอืม อืม นี่ลุงเดียมมาเอ็นนะครับนะ ลุงเดียมมาเอ็นนะครับนี่คือผู้นานของดีๆครับ อ่า บบโบบีหมดครับผม อืม แล้วก็นอนนิ่งมองนะครับมองกระบาอยู่ว่า แบบไหน ดูครับ มี เอฟ ซี ตันนึงนะครับอ่าน่าแกน่าจะอยู่ต่างประเทศนะแกว่าสงสารน้องนะครับลามแล้วก็เอออย่างข้างข้างขอน้องสงสารครับเข้าใจลุงเดียก็สงสารครับผม แต่นี่ดูความดื้อความซนครับผม ซึ่งไอ้คนคนเล็กชุดนี้ไม่ต้องห่วงครับ อ่าปีนก้าวออกนะครับก้าวไปเล่นกับดีดีแบบนี้ เหมือนขนมกรุบกริบเลยครับผมปีนก้าวปีนออกปีนก้าวปีนออก อ่า อ่าพอลุงเดียเดินอ้ายไปสักพักกลับมาอาอยู่ อยู่ในกอกับดีดี อ่าพอสักพักปล่อยเล่นกันนะกลับมาถึงเอามานอนปีนออกมานอนเล่นอยู่ข้างนอกเลยเนี่ยตะเกียบเนี่ยครับปีน ก่อนลุงเดียจีนน้ำปีนออกมานอนเล่นอยู่ข้างนอกเลย สุดไหมครับ เอฟ ซี ตุกแคมเมนที่ เอฟ ซี บอกลุงเดียทำหมดแล้วนะ เนี่ยที่เลือกก็คือต้องปันนี้แล้วครับ ปล่อยได้ครับผมเพราะว่ากำแพงบ้าน ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จที่นะครับผมเนาะเพราะต้องทำตัว ตัวบ้านโครงสร้างเลยก่อนนะครับกำแพงที่หลังนะครับแต่ก็ทำแน่ครับกำแพงแม่น้อยทำแน่นอนครับตึงบ้านอยู่ติดถนนเนาะ อืมครับ ระวังกันไม่ทันครับผม ระวังกันไม่ทันนี่แม้แต่ดีๆโตแล้วก็รถมาก็ยังไม่ใจสนใจกับผมเหวง ข้ามตัดรถไปดื้อๆกับผม รถเมล์ให้ตั้งตั้งหลายครั้งแล้วครับตึงส่วนบนรถก็เหมือนกันครับผมทีเดียวครับ กวบเดียวอันตราย เนี่ยก็เลยต้องแบบนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ให้บ้านได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมเนาะ เอากับนี่ดูเด็กๆนะครับ นี่น้องนะเสียโดดูน้องด้วย หืม นี่ แอบมานอนข้างตู้เย็นครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม